คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สิ้นสุดการรอคอยมาแล้วค่ะ แม่แจ๊คกี้เซฟต้น อาจารย์ไทลีลา แอดเปิ้ล อาจารย์สมยศสามตัวแอดแพนแพนเนาะค่ะ ชี้ขาดใบดำนะคะงวดนี้เนาะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางช่องแม่เจ Channel เนาะค่ะพี่น้องค่ะกับตัวเลขที่น่าสนใจประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเริ่มต้นที่ใบแนวทางชุดแรกเนาะค่ะพี่น้องคะสองตัวแถวด้านล่างเนาะค่ะ ศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ด แปดเจ็ด สองเจ็ด เก้าเจ็ดเนาะค่ะแนวทางของแอดปาดาเนาะค่ะพี่น้องคะไปต่อที่ใบแนวทางของแอดสิบเก้าเนาะค่ะแถวด้านบนและล่างเนาะค่ะ เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด เก้าแปด และศูนย์แปดเนาะค่ะพี่น้องคะไปตามกันต่อค่ะสำหรับใบแนวทางของแอดกระแตเนาะค่ะ สิบหก เดือนห้า หกห้า บับเบิงแถวด้านล่างก่อนเนาะค่ะ หนึ่งหก สามหก หกหก หนึ่งเจ็ด สามเจ็ด หกเจ็ด หนึ่งเก้า สามเก้า และหกเก้าเนาะค่ะสามตัว สองเจ็ดสี่ สองเจ็ดเก้า สองสี่เก้า และสี่เจ็ดเก้าเนาะค่ะสองตัวเด่น สองสี่ สองเจ็ด เจ็ดสี่ สี่เก้า สองเก้า และเจ็ดเก้าเด้อค่ะพี่น้องคะมักก็ตามเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อไปตามกันต่อค่ะสำหรับแนวทางเลขคำชะโนดเนาะค่ะเม็ดเดียวเนาะค่ะ เจ็ดสี่เก้า และสองตัวสามเจ็ดเด้อค่ะไปตามกันต่อค่ะสำหรับไปแนวทางของอาจารย์ยุทธนาเนาะค่ะพี่น้องคะแถวด้านบนและล่างเนาะค่ะเลขเด่นของเพิ่นก็มีห้า หนึ่ง และสี่เนาะค่ะชุดเจาะห้าสองศูนย์ หนึ่งห้าสี่ ห้าสองเก้า สองตัวจับคู่เนาะค่ะ หนึ่งสี่ ห้าสี่ สองห้า สองเก้า หกสอง เจ็ดสอง เจ็ดสาม และหกเจ็ดเนาะค่ะเลขเด่นแถวด้านล่างของเพิ่นก็สองและเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะไปตามกันต่อค่ะสำหรับใบแนวทางสายฟ้าแลบเนาะค่ะแถวด้านบน หก ห้า สี่ เก้า ห้า สอง สี่ ห้า หก สี่ ห้า เก้า แถวด้านล่าง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด หก และเจ็ด เก้าเนาะค่ะส่วนใบนี้ก็สิเป็นเม็ดเดียวมาตามสัญญาเนาะค่ะ เจ็ด สาม แปด เม็ดเดียวเนาะค่ะไปต่อที่ใบแนวทางของเณรน้อยเนาะค่ะสามตัว แปด สี่ สอง สี่ สอง หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ และห้า หกเนาะค่ะและอีกใบหนึ่งเนาะค่ะ เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สาม สาม หก เน้น สาม ศูนย์เนาะค่ะวิ่งที่สามเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใบนี้ก็สิเป็นใบแนวทางของแอดมานพเนาะค่ะคัมภีร์เทวดา เจ็ดสี่สอง แปดสี่สอง เจ็ดสี่เก้า และ แปดสี่เก้าเนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางชุดวัดใจของแอดน้ำพุเนาะค่ะพี่น้องคะรัฐบาลไทย สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกห้า เจ็ดเก้าสองเนาะค่ะเม็ดเดียวเนาะค่ะ เน้นที่เจ็ดเก้าสอง สองตัวกะ เก้าสองเด้อค่ะพี่น้องคะ ไปกันต่อค่ะสำหรับใบแนวทางของอาจารย์สมยศเนาะค่ะ สามตัวสี่สองห้า เจ็ดสามห้า เก้าศูนย์ห้า สองตัวหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งและศูนย์สามเนาะค่ะ ไปตามกันต่อค่ะสำหรับใบแนวทางของแอดเปิลค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้สองหกสี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ออกหกสี่สองเนาะค่ะมาเบิ่งงวดนี้ค่ะ สามห้าศูนย์ สามห้าสอง สามหกศูนย์ สามหกสอง สามเจ็ดศูนย์และ สามเจ็ดสองเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปตามกันต่อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ สามตัวแอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะเด่นที่หนึ่งและศูนย์เนาะค่ะ เน้นหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นกะหลุดมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ น่าสิมาเนาะค่ะศูนย์สามห้า ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์สาม สามห้าและหนึ่งห้าค่ะ ใบนี้ก็สิเป็นใบแนวทางชุดฟันธงของหนุ่มตาคีเนาะค่ะ วิ่งที่สามเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามตัวของเพิ่นกะ สองสามเจ็ดเนาะค่ะเป็นหกกับเนาะค่ะพี่น้องค่ะชุดเบิ้ลกะสามสามสองสามสามเจ็ด สามสามแปดสามสามเก้าชุดรอง เจ็ดหนึ่งสามแปดเจ็ดสามและ เก้าสามแปดค่ะพี่น้องค่ะ ไปตามกันต่อค่ะสำหรับใบแนวทางของอาจารย์ไทยลีลาเนาะค่ะเด่นแถวด้านบนและล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะศูนย์และแปดเนาะค่ะชุดเจาะศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก แปดสอง แปดสามและแปดห้าเนาะค่ะแล้วกลับมาเบิ่งสามตัวของเพิ่นเนาะค่ะ ใบนี้ก็สิเป็นสูตรสามตัวเด่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์หก แปดศูนย์สาม แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์หกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของเชฟต้นเนาะค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นให้หลุดมาที่เจ็ดรองที่หกเนาะค่ะชุดเจาะเจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดสอง หกหนึ่ง หกสี่ หกสาม หกเก้า สามโตของเพิ่นกะ เก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดสอง กันที่เจ็ดเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องคะมาเบิ่งใบแนวทางของแม่แจ๊คกี้เนาะค่ะ สามตัวของเพิ่นเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องคะหกสองสี่เนาะค่ะของแม่แจ๊คกี้เนาะค่ะ มาเบิ่งงวดนี้ค่ะรูดห้ารองที่เก้าเนาะค่ะชุดจอกระศูนย์หาหนึ่งห้าสามห้าแปดห้า เก้าห้าเก้าสอง เจ็ดห้าหกห้า สามตัวเด่นเจ็ดศูนย์ห้าเก้าหนึ่งห้าหก เก้าสองและแปดเก้าห้าเนาะค่ะกันที่ สองห้าเนาะค่ะแนวทางของแม่แจ๊คกี้เนาะค่ะ ก็ตามเพิ่นได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ใบนี้ก็สิเป็นเลขเด็ดใบดำเนาะค่ะพี่น้องค่ะชี้ขาด เม็ดเดียวเนาะค่ะให้รวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เด่นที่ศูนย์และเจ็ดเนาะค่ะชุดจอของเพิ่นกะ เจ็ดศูนย์สามศูนย์เจ็ดสอง ฟันที่ศูนย์สามศูนย์เจ็ด เจ็ดสองและสามเจ็ดเนาะค่ะ ส่วนใบนี้ก็สิเป็นชุดพิเศษของเลขเด็ดใบดำเนาะค่ะ ศูนย์สามชุดล่องของเพิ่นก็สามเจ็ดเนาะค่ะ กะเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็นำมาแบ่งปันเนาะค่ะเพื่อ เป็นตัวเลือกเนาะค่ะในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้าเนาะค่ะ แอดก็บ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดคือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะกะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะค่ะขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟังเนาะค่ะ แอดก็ขอให้ พี่น้องทุกๆท่านโชคดีเฮงๆมั่นๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะโชคดีจงเป็นของท่านผู้ชมทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ